ครับผมพันเอกสิทธิชัยขจรจิต สำหรับประสบการณ์ในการทำงานที่ผมภาคภูมิใจคือผมได้เป็นผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4712 ตั้งแต่วัน เริ่มจัดตั้งไม่มีอะไรเลยไม่มีกองบังคับการไม่มีสูตรกรรมไม่มีห้องน้ำห้องส้วม จนเป็นรูปเป็นร่างย้ายฐานทั้งหมด14ฐาน14ครั้ง ตั้งแต่ผมเป็นผู้บังคับกองร้อยนะครับ อยากจะฝากน้องๆ ที่ยังรับราชการอยู่การทำงานเป็นทหารทุกวันนี้ ผมยึดถือหลักครองตน ครองคน ครองงานครองตนก็คืออยู่อย่างแบบพอเพียงมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
สวัสดีครับผมร้อยตรีภาสกรอารมณ์ ประสบการณ์ในการ ทำงาน ได้ไป3จังหวัด จำนวนทั้งหมด7ปี ปี 47 48 49 56 57 58 และปี 66 ฝากถึงน้องๆที่ ยังรับราชการอยู่ถ้าท่านได้รับราชการแล้วหรืออยากเป็นข้าราชการข้าราชการมีข้อดีมาก ตรงที่ว่าเมื่อเราเกษียณอายุไป เราก็ สามารถ มีบำนาญ อยู่กินใช้และ มีค่ารักษาพยาบาลมีสิทธิทุกอย่าง เพื่อค้ำจุนตัวเองและสามารถดูแลครอบครัวได้
ครับกับผมจ่าสิบเอกนพดลเพ็งอยู่กับผมมีผู้บังคับบัญชาที่ให้ความอบอุ่นให้ความรักให้ความรู้หลายๆอย่างทุกๆเรื่องและ ให้ความไว้วางใจกับผมในการทำงานครั้งนี้ด้วยดีตลอดมา ในปีนี้สุดท้าย ขอฝากถึงน้องๆทุกๆคน ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบที่ผู้บัญชากำหนดอย่างเคร่งครัด แล้วน้องๆก็จะอยู่อย่างสบาย พี่ทำงานมาไม่เคยมีความผิดคือพี่ทำงานมาอย่างสม่ำเสมอตลอดมาจนถึงวันสุดท้ายที่พี่ได้ early ปีนี้
ผมร้อยตรีณรงค์คงแก้วปี 31ผมได้ไปบรรจุที่3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ก็ไปอยู่ที่สคบโทไทยได้ไปอยู่ที่ ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เป็นส่วนแยกบช.4นะครับตอนนั้นผมอยู่เป็นส่วนแยกบช.4ทำอะไรก็ได้เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองอะไรก็ได้ที่นายสั่งทำได้หมด ถ้าทำไม่ได้ ทำก่อนแล้วค่อยว่ากัน ส่วนความรู้ความสามารถเราสามารถศึกษาได้จาก รุ่นพี่ๆหรือรุ่นน้องๆที่เขามีความรู้ความสามารถ เราก็ซึมซับจากเขาได้ นะครับอย่าไปท้อถอยกับการทำงาน
สวัสดีครับผมร้อยโทวัชรินทร์นิมดิต ตอนที่ผมมาครั้งแรกนะครับมา ในปี 27นะกลางปีนะผมเนี่ย พลตรีโอภาสโพธิแพทย์นะครับ เป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 4นะครับ ท่านได้สร้างนะครับ ผมมาครั้งแรกท่านได้สร้างนะครับสวนคุณหญิงมุกนะครับ มีเรือปั่น มีที่ออกกำลังกายนะครับ ก่อนที่ผมจะเกษียณนะครับ วันที่จะเกษียณ ผมก็ได้เห็น การพัฒนาของ พลตรีเกรียงศักดิ์วัฒนเกิด นะครับ ท่านได้สร้างได้พัฒนาปรับปรุงเหมือนพลตรีโอภาสโพธิแพทย์นะครับ มีเรือปั่นมีการที่ออกกำลังกายของแต่ละกองพัน นะครับ สุดท้ายผมก็ฝากน้องๆครับ โดยเฉพาะใน10ใหม่ที่บรรจุเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งไปกู้นะครับ
ผมร้อยตรีณัฐวัฒน์ ช่วยบำรุง กองพันฐานขนส่งที่ 4 กองบัญชาการช่วยรบที่ 4 ได้เปิด ใหม่ ฐานพรานที่ ฝากการ ประจำไว้ตามหน่วยต่างๆมาบรรจุที่ กองพันฐานขนส่งที่ 24 กองบัญชาการช่วยรบที่ 4 หลังจากนั้นก็ทำงานเรื่อยมาจนถึง วันเกษียณ ประสบการณ์ในการทำงานของหน่วยฐานขนส่ง ก็ได้รับการ รับคำสั่งจากผู้บัญชา ให้ทำงานตามหน้าขอฝาก ถึงน้องๆทุกท่าน ที่ยังปฏิบัติหน้าที่รับราชการต่อไป ให้มี ระเบียบวินัยและก็เชื่อความผู้บัญชา ทำงานตามหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อ ประเทศชาติ
กับผมร้อยโทกองสนมนปานะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็จะได้ไปศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรต่างๆนะครับมาหลายหลักสูตรก็ พร้อมทำงานให้กับกองบัญชาการช่วยรบที่ 4 นะครับเมื่อ ปี 2548 นะครับเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นภายใน ชายแดนใต้นะครับปีนั้นก็ ผมก็ได้สมัครไปปฏิบัติราชการสนามอยู่ที่กรน.ทัพภาค 4 ส่วนหน้านะครับจังหวัดปัตตานีอยู่ปี 48 49 50 นะครับก็มีความประทับใจจะได้รับใช้ชาติและรับใช้ กองทัพบกนะครับผมก็ฝากให้ น้องๆหรือผู้บังคับบัญชานะครับทุกคนนะทุกท่านนะครับที่ยังอยู่ในกองทัพบกเรานะครับก็ การ หาความรู้นะครับมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับก็พยายามนะครับโดยเฉพาะการสอบเลื่อนฐานะนะครับก็ให้เรารักทหารรักเกียรติศักดิ์ของทหารเรานะครับ
กับผมร้อยโทอมพรชีวกุล แรงใจที่อยากให้เป็นทหารคือตอนนั้น จบ นักเรียนใหม่ๆมีความทะเยอทะยานเห็นเครื่องแบบแล้ว มันอยากใส่มีความเท่ จึงเป็นเส้นทางและแรงดลใจที่ให้ไปเป็นมาสอบเป็นนักเรียนใน10ครับอยากให้น้องทุกคนขวนขวาย ในเทคโนโลยีใหม่ๆเพราะตอนนี้ระบบต่างๆมันเข้ามาเปลี่ยนไปหมดแล้วมันไม่เหมือนสมัยที่พี่ๆเขาผ่านมา เทคโนโลยีมันเยอะ พวกน้องๆเนี่ยต้อง ศึกษาครับต้องศึกษาให้มาก
กับผม พันตรีณัฐพงศ์ศรีการทำงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มาเป็นหัวหน้าชุดนบส471แล้วก็ทำรองผบร้อยฐานพรานก็ในส่วนที่ผมเป็นหัวหน้าชุดไม่เคยลูกน้องผมไม่เคยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในการปฏิบัติงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบระยะเวลาเกือบ10 ปี ก็ฝากถึงก็คิดถึงน้องๆนะครับในการดำรงชีพแล้วก็ ในการปฏิบัติงานก็ ขยันเอาไว้นะครับให้เชื่อความผู้บัญชา
สวัสดีครับกับผมพันตรีเรวัชจมดี ตำแหน่งบรรจุครั้งแรกที่ค่ายอภัยบริรักษ์ กองพันทหารช่างที่ 402 จังหวัดพัทลุง รับราชการมีความภาคภูมิใจ ที่ได้ รับการประสานจากหน่วยงานตำรวจ ได้ดำเนินการจับ ผู้ก่อการร้ายที่หนีมากบดานในพื้นที่จังหวัดกระบี่เป็นผลสำเร็จครับผมขอฝากถึงน้องๆที่มารับราชการใหม่นะครับในการวางตัวในการทำงานหนึ่งต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มีความ มุ่งมั่นต่อหน้าที่ ต่อตัวเองและต่อเพื่อนร่วมงานมีความจริงใจในการปฏิบัติงานต่อผู้บังคับบัญชาและความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อนำมาสู่ความเจริญก้าวหน้าของตัวเองในอนาคต